นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าผู้ไม่ย่อท้อ ในป่าลึกอันแสนสงบสุข มีสัตว์น้อยใหญ่หลายชนิด อาศัยอยู่ร่วมกัน ในบรรดาสัตว์เหล่านี้ มีกระต่ายตัวหนึ่งที่มักจะล้อเลียนเจ้าเต่าถึงความเชื่องช้าของมันอยู่เสมอ กระต่ายเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วและคล่องแคล่ว จึงมักมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง วันหนึ่ง ในขณะที่กระต่ายกำลังวิ่งเล่นอยู่ในป่านั้น มันก็เจอเจ้าเต่าที่กำลังเดินไปอย่างเชื่องช้า แกเคยไปถึงไหนบ้างไหมเนี่ย กระต่ายถามพร้อมกับหัวเราะเยาะเจ้าเต่า แน่นอนสิ เต่าตอบกลับไป ฉันไปถึงตรงนั้นได้เร็วกว่าที่แกคิดอีก ฉันจะวิ่งแข่งกับแก ลองดูไหม เจ้ากระต่ายนึกตลกกับความคิดของเจ้าเต่า แต่เพื่อความสนุก กระต่ายจึงตอบตกลงแข่งไป โดยมีสุนัขจิ้งจอกเป็นกรรมการตัดสินให้ พวกมันเริ่มจัดการขีดเส้นจุดเริ่มต้นและเส้นชัย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายเริ่มวิ่งไปไกลสุดลูกหูลูกตาอย่างรวดเร็ว เจ้าเต่าเริ่มต้นด้วยความเชื่องช้า แต่ก็ไม่หยุดเดินไปข้างหน้า กระต่ายเห็นว่าตัวเองวิ่งไปไกลมากแล้ว จึงล้มตัวลงนอนข้างทางเพื่อพักผ่อน มันคิดว่าต่อให้หลับไปพักหนึ่งก็ยังสามารถวิ่งแซงเจ้าเต่าได้อยู่ดี ในขณะเดียวกัน เจ้าเต่ายังคงตั้งใจใช้แรงของตัวเองเดินต่อไปอย่างช้าๆ อย่างต่อเนื่อง เจ้าเต่าไม่สนใจความเหนื่อยล้า หรือความยากลำบากที่พบเจอระหว่างทาง มันเดินไปเรื่อยๆ ด้วยความมุ่งมั่น จนในที่สุดเจ้าเต่าก็เดินมาถึงจุดที่กระต่ายนอนอยู่ เมื่อเต่าเดินผ่านกระต่ายไป กระต่ายก็ยังคงหลับสนิทอย่างไม่รู้สึกตัว จนกระทั่งกระต่ายตื่นขึ้นมา และเห็นเจ้าเต่าเดินไปเกือบถึงเส้นชัยแล้ว กระต่ายตกใจมากและรีบวิ่งอย่างรวดเร็ว เพื่อหวังว่าจะสามารถแซงเจ้าเต่าได้ แต่ไม่ว่าจะพยายามวิ่งให้เร็วแค่ไหน กระต่ายก็ไม่สามารถตามเจ้าเต่าได้ทันแล้ว ในที่สุดเจ้าเต่าก็เดินข้ามเส้นชัยไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เจ้ากระต่ายถึงเส้นชัยช้าไปเพียงเล็กน้อย จึงต้องยอมรับความพ่ายแพ้ ด้วยความเสียดาย หลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลง สัตว์ทั้งหลายที่มาร่วมดูการแข่งขันต่างก็ยินดี และยกย่องเจ้าเต่า ที่สามารถเอาชนะกระต่ายได้ กระต่ายเองก็รู้สึกอับอาย แต่ก็เรียนรู้ว่า ความพยายามและความมุ่งมั่นสำคัญกว่าความเร็วเพียงอย่างเดียว เมื่อเจ้าเต่าได้รับชัยชนะ ความดีใจไม่ได้อยู่ที่เพียงความสามารถของตัวเอง แต่เป็นความสุขที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ เจ้าเต่าเล่าให้สัตว์ในป่าฟังว่า ในระหว่างทางที่มันเดินไป มันได้พบกับอุปสรรคมากมาย บางครั้งมีเศษหินคมที่มันต้องข้ามไป บางครั้งมันต้องเดินข้ามแม่น้ำเล็กๆที่มีน้ำไหลแรง แต่ด้วยความไม่ย่อท้อและความตั้งใจ มันก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ สัตว์ในป่าต่างก็รู้สึกทึ่งในความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเจ้าเต่า พวกมันได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ความรวดเร็ว แต่เป็นความอดทนและความพยายาม ในการทำสิ่งที่ยากลำบาก แม้กระต่ายจะรู้สึกอับอาย แต่ก็ได้เรียนรู้ว่า การไม่ประมาทและมีความพยายามเป็นสิ่งที่สำคัญ หลังจากนั้นกระต่ายเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันไม่เพียงแต่วิ่งเล่นอย่างไร้จุดหมาย แต่เริ่มมองหาสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิต มันได้เรียนรู้ว่า ความสำเร็จไม่ได้มาอย่างง่ายดาย แต่ต้องผ่านการทำงานหนักและความพยายาม กระต่ายเริ่มตั้งใจทำงานและช่วยเหลือสัตว์อื่นๆในป่า มันได้เรียนรู้ว่า การให้ความช่วยเหลือและการแบ่งปันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและนำความสุขมาให้แก่ทุกคน เจ้าเต่าและกระต่ายกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกมันมักจะช่วยเหลือกันในทุกๆสิ่งที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นการหาที่อยู่อาศัยใหม่ หรือการหาอาหารในช่วงฤดูหนาว สัตว์ในป่าต่างก็ชื่นชมในความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างเจ้าเต่าและกระต่าย พวกมันได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือและการทำงานร่วมกัน เป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตในป่า คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความพยายามและความมุ่งมั่น ในสิ่งที่ทำมีความสำคัญมากกว่าความสามารถเพียงอย่างเดียว แม้จะมีความสามารถที่ดีเยี่ยม แต่หากไม่รู้จักใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง ก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกับเจ้าเต่าที่ใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น จนสามารถเอาชนะเจ้ากระต่าย ที่มีความสามารถวิ่งเร็วกว่าตนเองได้เท่านั้นนะคะ